บายยอดบ๊ายบาย
อ้าวบ๊ายบายพี่โอ๊ตแล้ว
บ๊ายบาย ยอดบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็น บ๊ายบายนะพี่ออส รอทำไมอยู่ข้างหลังเนี่ย บ๊ายบาย ไม่รักพี่โอ๊ต ขาดไม่ขาด
อย่าไปเล่นแมวลูกแมว
พี่หมา
เราส่งลูกๆไปโรงเรียนค่ะ อ่ะสวัสดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตามพี่โอจะเรียวไปแล้ว ตามพี่โอจะเรียวไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทางนี้ เดี๋ยวทางนี้
สวัสดีจ้า มารอส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ใครรู้บ้าง นี่ดอกอะไรคะ ดอกอะไรเอ่ย เช้าเช้าไม่ค่อยมีเสียงนะคะ เสียงแหบ ใช่ดอกอัญชันไหมคะเนี่ย ดอกอัญชันนะคะ สวยมากเลย สีม่วง ดอกไม้สวยๆงามๆแถวหน้าบ้านนี้ละจ้า ใครรู้จักกันบ้าง รู้จักกันบ้างไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ เรา กว่าไปโรงเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ สวยอ่ะเจ้าใบนี่สวย
รอรับ เอาลูกออกไปเลย นี่ดอกอะไรเอ่ย ดอกไม้สวยไหมแตงกวา
ดอกไม้สวยอยากจากหอมอ่ะ
ไหน อุ้ย
หอม
หอมมากไหม เราส่งลูกๆไปโรงเรียนนะคะ ต้นมะนาว
ส่งพี่ไปโรงเรียนหน่อย
รอรถนะ
นี่บ้านไหน
ต้นอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะต้นอะไรคะ ไม่ใช่ต้นเฟิร์นไหมคะ แตงกวาไปกินข้าวไปไป
อันนี้อร่อยมากเลย กินได้
ดอกอัญชันนี่
กินได้ จอย จะกินนอนโน่ แม่จ๋า
จ๋า
จะกินโน่นู่น
ไปกินข้าวก่อนลูกไปเดี๋ยววิ่งกินข้าวก่อนเลย
อยากกินนอนโน่เฮ้ยบอลลี่ตอนนี้เต็มเลย ไหน
ต้นหม่อนค่ะ กำลังออกลูกนะคะ
ไปหยิบเองดินี่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่ด่ากระบอกที่
ต้นหม่อนต้นหม่อน
พี่หยิบให้
เร็ววิ่งกินข้าวก่อนเร็วเร็ว รถจะมาแล้วเร็ว เร็วเร็วอย่าดื้ออย่าดื้อ ดอกมะลิจ้า ดอกมะลิ หอมชื่นใจ หอมชื่นใจดอกมะลิ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ กล้วยหวีใหญ่ที่สุดในโลก เอ้ยเพลียใหญ่ที่สุดในโลก แอนแอน แอนแอน นี่ไง กล้วยค่ะกล้วย เคลียใหญ่ที่สุดในโลกเลย กล้วยอะไรเนี่ยรถนักเรียนจะมาแล้วเด็กๆไปแล้วรถมาแล้วลูก ไปส่งลูก ก่อนนะคะ ไปเร็วกินน้ำก่อนเร็วลูกมา ไป
ตอนเย็น
บ๊ายบายจ้า แถวหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วแก้วจะรีบไปให้กำลังใจเช่นกันนะคะ คลิปบ้านๆก็มีแค่นี้จ้า บ๊ายบาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เลิฟจ้า บริเวณแถวบ้านแก้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านของอาแอนนะคะ ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ